มะเขือ มะเขือ ตามต้อยต้อยต้อยเลย มะเขือ ได้ปะ
จะตัวอ้วนๆเลย
ออกมาไหม
อ
พ่อออกีมาไหมเอาออกมาไหมไหม
มันฉลาดด้วยนะเดี๋ยวนี้ไม่กินเปลือกด้วยนะมึงอะฉลาดอะมันจะกินแต่กล้วยอย่างเดียว
กันจับดิ
วิธีเปลือกมัน
กัน จับมะเขือดิ
ไม่อยากจับ
มึงไปกินกล้วย
มึงชอบกินเลยดิ
ทำไมล่ะทำไมไม่กินล่ะวันเนี้ย จะเอาอะไรอะ
แม่
กลัวไอ้นี่กลัว
เดี๋ยวมึงก็ตกน้ำ
ไอ้นี่ก็กลัว
อย่าเรื่องมากมะเขือมึงอะ
จับผมได้ไหมน่ะ
สุกก็สิอร่อย มันเมื่อวานมันยังไม่สุกวันก่อนไม่สุก มันไม่กินเลยเฮ้ยมึงก็เรื่องมากแล้วแหละ
เนี่ย มา
มันไม่มี มันไม่มีแบบดิบแล้ว มันมีแบบสุก เออ มีแต่เขาชอบกินสุกกันไอ้นี่ มีคายหรือมีเลือกพ่อมันเกี่ยวหญ้าไปให้แล้วใช่ไหมเนี่ยอือหือได้ลีลาขนาดเนี้ยเนี่ยตบ ไม่ต้องกินเลย เรื่องมากให้ปลากินไป พอ ไม่มีแล้วไป
เอากินเนี่ยให้ปลาไป
อืม ไม่ต้องกินละ
ตัวใหญ่หน่อย